ด้วยความที่บ้านของปู้กับครัวไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นครัวค่ะ ก็จะเป็นครัวเล็กๆนะคะ เอาไว้ประกอบอาหาร เวลาที่จะทำกับข้าวก็ต้องเดินลงมาค่ะ ส่วนบนบ้านนะคะ ก็จะมีเพียงแค่แพนทรีเล็กๆ มีเตาอบนะคะ เอาไว้ปิ้งขนมปังหรือว่าอบพิซซ่าเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีครัวจริงจังเหมือนข้างล่างนะคะ ช่วงนี้พายุเข้าอุบลทุกวันเลยค่ะ ฝนตกหนักทุกวันก็เลยต้องทำกับข้าว แล้วก็ห่อขึ้นมากินบนบ้านทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็น และนี่เลยก็คืออาหารที่ทำบ่อยนะคะ มะเขือยาวผัดซอส miso ค่ะ รสชาติเขาจะเบาๆ ทานแล้วไม่หนักท้องนะคะ คนที่ทานมังสวิรัติหรือว่าทานวีแกนก็สามารถทานได้สบายใจจ้ามะเขือยาวนะคะ จะใช้ประมาณ สาม ลูกใหญ่ๆค่ะ ปอกเปลือกก่อนนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ เอามาผัดกับน้ำมัน จะใช้เป็นน้ำมันพืช หรือว่าจะเป็นน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ เราจะผัดจนกระทั่งตัวมะเขือยาวของเราสุกนิ่มนะคะ หรือว่าจะผัดมะเขือยาวกับน้ำมันนะคะ จะมีความเกรียมนิดๆก็ดีเลยค่ะ จะได้มีความหอมนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะใส่ตัวซอสที่เราผสมแล้วลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ก่อนที่จะเทลงไป ปิดฝากระทะนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาที เพื่อให้ตัวมะเขือยาวดูดซึมเอาตัวเครื่องปรุงเข้าไปนะ จะได้มีความเข้าน้ำและเข้าเนื้อค่ะ ใส่ผงปลาคัตสึโอะลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย งาขาวคั่วค่ะ อันนี้ปูเอาไปตำพอหยาบๆนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟ นะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้คือปู้ตักใส่กล่องเอาไว้นะคะ เตรียมเอาไว้แบ่งเป็นสองกล่องค่ะ เอาไว้ขึ้นไปกินบนบ้าน ช่วงนี้นะคะ พายุเข้าหนักมากนะคะ ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ ก็ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อน